สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะมาสอนวิธีการปิดเสียงมอเตอร์ Commando รุ่น CDG หนึ่งพัน DC นะคะ เราจะกดโปรแกรมนะคะ ค้างไว้ สาม วิค่ะ ทั้งหมดนะคะ สาม ครั้งค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้กดที่โปรแกรมนะคะ ค้างไว้ ไฟสถานะที่ แอล ศูนย์ นะคะ จะติด หนึ่ง ครั้งค่ะ และให้กดที่โปรแกรมค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไฟสถานะ แอล ศูนย์ จะติด สอง ครั้งนะคะ และให้กดโปรแกรมค่ะ ค้างไว้อีก หนึ่ง ครั้งค่ะ ไฟสถานะจะขึ้นที่ แอล ศูนย์ นะคะ กระพริบ สาม ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดบวกค่ะ หนึ่ง ครั้งค่ะ ให้ไฟสีแดงนะคะ มาติดอยู่ที่ แอล สอง ค่ะ และกดเซตหนึ่งทีค่ะ ถ้าไฟสถานะสีแดงนะคะ อยู่ที่ แอล หนึ่ง คือสถานะคือเป็นการเปิดเสียงอยู่นะคะ ให้กดลบค่ะ ไฟสถานะ แอล หนึ่ง จะดับนะคะ ติดเฉพาะไฟสีเขียวนะคะที่ แอล ศูนย์ ค่ะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และให้กดเซตค่ะ ไฟ แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า จะกระพริบหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้เราได้ปิดเสียงมอเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้ดูนะคะ ว่าไม่มีเสียงแล้ว ไม่มีเสียงสถานะแจ้งเตือนแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ